รีวิวคอมจิ๋วหรือ Mini PC จากร้าน Sucseed Shop ทั้งหมดที่มี นี่นะครับผมวันนี้เราขนคอมจิ๋วในร้านเรานะครับ เกือบทั้งหมดมาให้เพื่อนๆดูเลยว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อนั่นเองนะครับผมเราไปเริ่มต้นดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกก่อนว่า สินค้ากลุ่มคอมจิ๋วเนี่ยจะเหมาะกับพวก นักศึกษาหรือว่าคนทำงานที่ต้องการคอมพิวเตอร์ไปใช้ในพื้นที่จำกัดนะครับ เพราะว่าเครื่องมันเล็กนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยบางคนใช้งานไม่เท่ากัน นะครับ บางคนต้องการแค่ไปพิมพ์งานส่งอาจารย์ หรือว่าบางคนต้องการใช้เปิดดูหนังเนี่ยก็เลือกได้ตาม rate ราคาเลยครับมีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,000 นะครับไปจนถึงราคาหลักหมื่นนะครับผมเล่นเกมได้เนาะก็ดูแล้วก็ลองเลือกให้เหมาะกับตัวเรานะครับผม พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผมเริ่มจากรุ่นแรกนะครับ รุ่นที่ราคาถูกที่สุดในร้านเรานะครับผมนั่นก็คือ Soyo M3 Air นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ Soyo M3 Air นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,799 บาทนะครับราคาถูกมากๆ 4,000 มีทอนได้คอม 1 เครื่องไปเลยนะครับตัวนี้ นะครับมากับ CPU นะครับ J3710 นะครับแบบ 4 core แรม8 กิก ROM 128 นะครับก็คือใช้งานเบื้องต้นได้นะเพราะ CPU ไม่เร็วมากนะครับใช้งานฟังเพลงดูหนัง พิมพ์เอกสารพิมพ์ Word Excel อะไรอย่างเงี้ยทำได้ทำรายงานส่งอาจารย์ได้ ให้ลูกๆไว้ใช้ในการเรียนได้นะครับแต่เล่นเกมตัดต่อ 3D ตัดต่อPremiere Pro เนี่ยไม่น่ารอด เพราะว่า CPU ค่อนข้างเก่าแล้วก็ช้ามากๆนะครับ ตัวนี้ครับมากับพอร์ตการเชื่อมต่อดังนี้ครับ USB 1 ช่องนะครับ 2 ช่องครับผม 3 ช่อง 4 ช่อง เท่ากับมี USB ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ เสียบเมาส์ เสียบคีย์บอร์ด เสียบexternal SD card เสียบนั่นนู่นนี่ได้นะครับ 4 ช่องนะครับ พอร์ต HDMI 1 ช่องนะครับ ตรงนี้ นะครับ พอร์ต LAN นะครับ ตรงนี้ รูหูฟังนะครับ ตรงนี้ รูที่ชาร์จครับ แล้วก็ TF card หรือว่า micro SD card นะครับ เพื่อเพิ่มความจุได้นะครับตรงนี้ใส่ไปเลยนะครับผมก็ตรงนี้ครับพอร์ต VGA ครับสำหรับจอรุ่นเก่านะครับผมก็สามารถเชื่อมต่อได้สูงสุด 2 หน้าจอนะครับ ผ่าน VGA แล้วก็ HDMI นั่นเองนะครับผมนี่คือ Soyo M3 Air นะครับ ตัวนี้นะครับมี Wi-Fi ในตัวนะครับ สามารถรับ Wi-Fi จากมือถือได้ หลายคนชอบถามว่ารับ Wi-Fi ไหมรับ Wi-Fi ได้นะครับผมไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยนะครับผมรับ Wi-Fi ได้เลยจากมือถือ แล้วก็มีบลูทูธด้วย นะครับโอนถ่ายไฟล์ส่งไฟล์สบายๆเลยนะครับผมมีรูระบายอากาศด้านใน มีพัดลมนะครับ ในเครื่องด้วยนะครับ มาพร้อมกับ Windows 11 เลยนะครับผมก็คือพร้อมใช้งานซื้อปุ๊บ เสียบจอเสียบเมาส์เสียบคีย์บอร์ด เปิดเครื่องใช้ได้เลยนะครับผมตัวนี้ Soyo M3 Air ครับ ราคาอยู่ที่ 3,799 บาทนะครับ ช่วงโปรโมชั่นลดไปเหลือประมาณ 3,400 3,300 นะครับแล้วก็ใช้คูปองอีก ไม่ถึง 2,000 เออถึง 2,000 ไม่ถึง 3,000 แน่นอน ใช้คูปองแพลตฟอร์ม คูปองของร้านเนี่ย ลดไปเหลือ 2,000 แน่นอนครับผมตัวนี้นะครับ ถูกมากๆ Soyo M3 Air ครับ ไปต่อกันที่ตัวที่2ครับกับ คอมจิ๋วที่ราคาใกล้เคียงกับ Soyo คือตัวนี้ครับ Bmax B1 Pro ครับตัวนี้เป็นรุ่นขายดีของ Bmax เลยนะครับผมเป็นรุ่นเริ่มต้นของทางแบรนด์ Bmax นะครับที่ทำการตลาดในเรื่องของคอมจิ๋วนานมากแล้วนะครับผม B1 Pro ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,999 บาทนะครับตัวนี้ราคาแพงกว่าตัวเมื่อกี้อยู่ 200 นะครับแต่ว่าได้เรื่องของสเปคดีกว่าก็คือ CPU Intel Celeron N4000 นะครับผมแล้วก็ RAM 8 ROM 128 นะครับเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่า ตัวนี้เนี่ยจะมีความแรง CPU ที่มากกว่าเล็กน้อยนะครับผมก็เพิ่มมา 200 ได้คอมแรงกว่ากันนิดหน่อยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมากับพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยเหมือนกับเมื่อกี้เลย นะครับผมก็คือจะมี HDMI 1 ช่องนะครับตัวนี้ นะครับตรงนี้เป็น USB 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 เนี่ย TF card นะครับเหมือนกันเลยวางให้ดูคู่กันเลยเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะครับผม นี่ ขนาดก็เท่ากันเลยนะดูดิ เห็นไหมนี่ครับผมลองดูฝั่งนี้ นี่ HDMI 1 ช่อง อ่ะ USB ต่างๆเนี่ยวางตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ นี่ นะครับผมก็คือต่างกันแค่ CPU ข้างในนะเพิ่ม 200 เพื่อความแรงที่มากกว่ากันนิดหน่อยก็ได้นะครับผมกับ Bmax B1 Pro ครับตัวนี้ราคา 3999 ครับผม รองรับการอัปเกรดทั้งคู่นะครับนี่หันให้ดูก่อนลืมพูดถึงการอัปเกรดเลย ก็คือสามารถที่จะเพิ่ม SSD แบบ M.2 SATA ได้ 1 ช่องนะครับตัวนี้ แกะเปิดออกแล้วก็เพิ่มได้เลยนะครับไม่หมดประกันครับผมสามารถอัปเกรดได้นะครับ จะเหมือนกันทั้งคู่เลยแต่ราคาต่างกัน200นะครับผมกับ Soyo และ Bmax B1 Pro ครับ ต้องบอกว่าจะเป็นรุ่นที่เหมาะกับการใช้งานพื้นฐานนะครับฟังเพลงดูหนังพิมพ์เอกสารทำรายงานส่งอาจารย์ได้แต่เล่นเกมตัดต่อไม่ work ครับสเปคต่ำไป ต่อมาครับกับตัว Bmax B3 ครับตัวนี้ มีความพิเศษก็คือจะมีความสวยงามมากกว่า 2 ตัวเมื่อกี้นะครับมีความสูง นะสูงกันเยอะเลย นะ ดูทนทานกว่านะครับแล้วก็ การออกแบบเนี่ยค่อนข้างจะใช้งานง่ายครับ B3 ก็คือเราสามารถจะกด ลงมาอย่างนี้เนี่ยดึงมาเลย แล้วก็เปิดฝาออกมา นี่นะครับผมก็ทำการอัปเกรดเลยครับเพิ่มไปทั้ง HDD 2.5 นิ้วนะครับหรือจะเป็น SSD SATA เพิ่มได้นะครับแล้วก็ RAM แบบ 2 ช่องนะครับ Dual Channel เพิ่มได้ 2 ช่องนะครับ RAM นะครับผมก็อัปเกรดสูงสุด 32 GB นะครับก็คือใส่คู่ไปเลย 16 16 2 อันนะครับผม Bmax B3 นะครับตัวนี้ มากับ CPU นะครับ Gen 11 นะครับ Celeron N5095 ครับผม จะมีความแรงกว่า 2 ตัวนี้แน่นอนครับก็คือทำงานตัดต่อพื้นฐานได้นะครับ Photoshop Premiere Pro ตัดได้นะครับผมลองแล้วดูรีวิวได้นะครับตรงนี้นี่เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้รีวิว B3 นะครับผมตรงนี้ นะเคยรีวิวไปแล้วครับรอบหนึ่งก็คือทำงานได้สบายๆเลยตัดต่อวิดีโอ Photoshop AI Illustrator ทำได้ครับผมแต่ว่างาน 3D เนี่ยไว้ก่อนนะครับ <laughs> พวก SketchUp 3D ทำแอนิเมชันเนี่ยอาจจะยากหน่อย เพราะว่าค่อนข้างช้านะครับ แล้วก็ไม่มีการ์ดจอแยกนะครับ เป็นการ์ดจอ onboard ที่มากับตัว CPU นะครับผมก็เบื้องต้นใช้งานได้นะครับ ดูพอร์ตการเชื่อมต่อมั้งครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับผมให้ HDMI มา 2 ช่องนะครับ 1 ช่อง 2 ช่องนะครับ รูสายแลนนะครับ หูฟังอันนี้ที่ชาร์จครับ รูที่ชาร์จตรงนี้ ด้านหน้าครับเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับผม USB 2 ช่องครับ 1 ช่อง 2 ช่อง รูหูฟังนะครับ เท่ากับรุ่นนี้เนี่ยให้ USB มาทั้งหมด 4 ช่องนะครับผม เสียบเมาส์ เสียบคีย์บอร์ดอ่ะ เสียบอะไรไม่รู้ เสียบอะไรไม่รู้นะครับผม 4 ช่องนะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อได้สูงสุด 2 หน้าจอนะครับตรงนี้นะครับผม มี Wi-Fi มีบลูทูธเหมือนกันเลยนะครับผม ส่งไฟล์ได้ เปิด Wi-Fi จากมือถือได้เหมือนกับทุกๆรุ่นเลยนะครับผม ต้องบอกว่าคอมจิ๋วทุกรุ่นนะครับ มี Wi-Fi หมดเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อตัวต่อ Wi-Fi แยก คุณแค่ไปต่อหน้าจอ ต่อเมาส์ ต่อคีย์บอร์ด เล่นได้เลยนะครับผม Bmax B3 นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 5,299 บาทนะครับผม ช่วงโปรโมชั่นเนี่ยจะราคาลดเหลือประมาณ 4,800 4,900เคยลดสูงสุดถึงที่ 4,500 ด้วยนะครับ ก็ซื้อได้นะครับ เหมาะกับการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมแบบว่าใช้ตัดต่อวิดีโอได้ ย้ำว่าได้นะ ตัดต่อวิดีโอทำ Canva Premiere Pro AI Photoshop ทำได้หมดเลยนะครับผม แต่ว่าเรื่องของ 3D เนี่ยอาจจะต้องยากหน่อย ต้องรอหน่อย เพราะว่าไม่มีการ์ดจอแยกนะครับ Bmax B3 ครับผม ต่อมาครับ อัปเกรดหน่อยครับผมกับรุ่นที่มีความแรงกว่ากันเล็กน้อยครับ กับตัวนี้ครับ Soyo M2 Plus ตัวนี้นะครับผม โอ้โห ตัวนี้หนาเลย หนาเลยครับ สูงเลย แล้วก็การจับถือเนี่ยค่อนข้างจะมีความแข็งแกร่งนะ รู้สึกว่ามันหนักแล้วก็มีความดูแข็งแรงกว่าตัวอื่นๆนะครับ Soyo เนี่ยเป็นแบรนด์ลูกของ Teclast นะครับ ก็คือทำมานานแล้วในตลาดของจีนเนี่ยทำแท็บเล็ตมานานแล้วด้วยนะครับ ผมก็มาเปิดแบรนด์ใหม่เป็น Soyo ครับ ก็ไว้ใจได้เรื่องของคุณภาพเลยนะครับ ผมดีมากๆนะ จะมากับ CPU Gen 12 นะครับ Gen ใหม่ N100 นะครับผม แรมให้มาที่ 16 กิกนะครับ SSD 512 เลยนะ โอ้ ถือว่าให้มาเยอะมาก แรม 16 เลยครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ยังจะสามารถครับอัปเกรดนะครับผมได้ด้วยนะครับ อัปเกรด SSD แบบ M.2 ได้ 1 ช่องนะครับผม ก็คือสามารถใส่เพิ่มได้ 1 ช่องนั่นเองนะ แล้วเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนี่เยอะมากนะครับ เพราะตัวเขาหนาครับนี่ ดูเริ่มที่ข้างนี้เลยครับผมจะมีพอร์ต DP ครับ พอร์ต HDMI ครับ USB 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่องแล้วนะ พอร์ตแลนครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับ ด้านหน้าเขาจะมากับ USB 1 ช่องครับ รวมเป็น USB 5 ช่องเลยนะ เยอะมากนะครับ แล้วก็มีรูหูฟังด้วย แล้วก็ช่อง TF card ยังมีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ก็คือสามารถเชื่อมต่อได้เยอะมากนะครับ ปล่อยได้ 2 หน้าจอพร้อมกัน DP กับ HDMI นะครับผมตัวนี้ ลองเทียบความหนาดูนี่ความหนาของเขาวางให้ดู นี่ไหม M2 Plus นี่หนาสุดเลยนะครับ ก็คือจะมีความแบบ แข็งแรงอ่ะแข็งแรงกว่า แล้วก็มีพัดลมในตัวด้วยนะ นี่ระบายอากาศได้ มีรูระบายอากาศ2ช่องเลยนะครับผม นี่ B3 ก็มีรูระบายอากาศกันนะ แต่ว่าเล็กกว่านะครับเนี่ยมีช่องเดียว เนาะหลายคนสงสัยว่าแล้วเปิดใช้งานทั้งวันจะได้ไหมได้นะครับผมที่ออฟฟิศใช้งานอยู่นะ ก็คือเปิด ใช้งานตั้งแต่เช้าเย็นนะทำงานได้ปกติเลยนะครับ ไม่มีอาการเครื่องร้อนหรือว่ากระตุกใดๆนะเพราะว่าพวกนี้มันจะมีการระบายความร้อนดีกว่าคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ เพราะตัวมันเล็กเนาะใช้พลังงานไม่เยอะด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ร้อนช้ากว่านั่นเอง นะมีพัดลมในตัวทุกตัวนะครับผม ทุกรุ่นมีบลูทูธมี Wi-Fi และมีพัดลมในตัวทุกรุ่นนะ นี่มีพัดลมในตัวเหมือนกัน เนี่ยพัดลมตัวนี้เอาในพัดลม เนาะไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนเลยนะครับ สบายๆชิวๆนะครับผม ก็สำหรับ Soyo M2 Plus นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 5,699 บาท นะจะแพงกว่า B3 อยู่ประมาณ 400 แต่คุณจะได้ความหนาของมันไปด้วย <laughs> แล้วก็พอร์ตเยอะกว่า1ช่องนั่นเองนะครับผม ในส่วน CPU เนี่ยพอๆกันนะครับผมก็ใช้งานตัดต่อพื้นฐานได้ ตัดวิดีโอได้นะครับ3D พอได้ ยังพอไหวอยู่ตัวนี้นะครับยังพอไหวอยู่ นะก็ลองฝากไว้พิจารณาครับกับ Soyo M2 Plus ครับผม รุ่นต่อมาครับ มาที่แบรนด์ Bmax กันบ้าง ตัวนี้เป็นรุ่นอัปเกรดขึ้นมาจากตัว B3 และเป็นรุ่นขายดีด้วยนะครับกับ Bmax B4 Plus นั่นเองนะครับตัวนี้ Bmax B4 Plus นะครับจะมากับ CPU 72 นะครับ N100 เหมือนกับตัว Soyo เมื่อกี้เลย นะครับแล้วก็จะมากับ RAM 16 ครับเหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็ SSD 512 นะครับสามารถเพิ่ม HDD 2.5 นิ้วได้ 1 ช่องนะครับด้านหลัง นะได้ 1 ช่อง แล้วก็ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับจะมีพอร์ตดังนี้ครับด้านหน้าจะเป็นรูหูฟัง Type C นะครับผม USB 2 ช่อง นะครับแล้วก็ปุ่มเปิดปิดด้านหน้าเขานะครับผมอีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็น USB 2 ช่องเป็น 4 ช่องนะครับ USB นะครับผมพอร์ต LAN HDMI 2 ช่อง ตัวที่ชาร์จนะครับมีแค่นี้เลยไม่มี TF card นะครับแล้วก็ จะมีเพิ่มมาคือ Type C นะก็คือสามารถเปิดได้สูงสุด 3 หน้าจอนะครับผ่าน HDMI 2 ช่องนี้ แล้วก็ Type C 1 ช่องนี้นะครับเปิดสูงสุด 3 หน้าจอ นะก็คือจะมีความดีกว่าตัวนี้นะครับอันนี้ได้แค่2หน้าจอ อันนี้ได้3หน้าจอ นี่คือความต่าง แต่สเปคเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับก็คือ CPU ตัวเดียวกัน แรม ROM เท่ากันต่างกันที่การต่อหน้าจอแล้วก็การอัปเกรด Soyo เนี่ยจะรองรับ M.2 แต่ Bmax ตัวนี้รองรับ 2.5 นิ้ว ต่างกันแล้วนะ นี่ต่างกันนะ ราคาก็ต่างกันเลยครับผมตัว Bmax B4 Plus เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 7,490 บาทนะครับ จะแพงกว่าตัว Soyo เนี่ย หลายบาทเลยนะครับ แพงกว่าประมาณ800 เลย แลกมาด้วยการเชื่อมต่อ3หน้าจอแล้วก็ Type C นี่ Type C ที่ดีมากนะครับผม เป็นแบบ Full Feature นะ โอนถ่ายข้อมูลได้เร็วกว่า แล้วก็เปิดขึ้นหน้าจอได้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่าเราต้องการแบบไหนนะครับผม CPU ตัวเดียวกันนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันเลย ตัดต่อ AI Premiere Pro 3D ได้หมดเลยเหมือนกัน ต่างกันแค่พอร์ต แล้วก็การอัปเกรดข้างในครับผม ฝากไว้เลยครับผมกับ Bmax B4 Plus ครับ Wi-Fi ก็เหมือนกันลืมบอก นะ ก็ลองดูตัดสินใจดูครับผม ขอบคุณครับ ต่อไปครับ มากันที่ตัวท้ายครับกับวันนี้ครับกับ Soyo S2 Pro ครับ ตัวท็อปของทางแบรนด์ Soyo นะครับผม ก็จะมากับ CPU นะครับ Ryzen 7 7735HH นะ Ryzen 7 ก็คือจะมีความแรงมากนี่ Ryzen 7 จะแรงสุดในนี้เลย เนี่ยเป็น Celeron อันนี้เป็น Ryzen ก็คือแรงเหมือนกันแบบโอ้โหหลายเท่าเลยนะครับผมราคาแพงตามด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะมากับพอร์ตการเชื่อมต่อเยอะแยะมากมายตรงนี้ เริ่มมาเลยนะครับผมเริ่มที่พอร์ตแรกครับ HDMI ต้องมีทุกเครื่องนะครับ HDMI ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ DP port นะครับ แล้วก็จะเป็น USB 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว USB ให้มาทั้งหมด 6 ตัวครับนี่ 5 6 ตัวครับแล้วก็ Type C 1 ช่องนะครับ แล้วก็รูหูฟังตัวนี้ อีกด้านหลังจะมีนี่ด้วยพอร์ตแลน2ช่องนะครับ แล้วก็รูที่ชาร์จนะครับ ก็คือให้พอร์ตมาเยอะมากนะครับ เชื่อมต่อสูงสุด 3 หน้าจอนะครับผม แรมจะเป็นแรม 16 กิกนะครับ ROM SSD เนี่ย1เทราไบต์เลยนะครับผมแล้วก็ยังรองรับ การอัปเกรดด้วยนะครับผมก็คือแรมเป็นแบบ Dual Channel นะครับ ก็สามารถจะเพิ่มแรมได้สูงสุดอยู่ที่ 64 กิกนะครับ โอ้โห เพิ่มแรมเยอะมากนะครับ Dual Channel ก็คือใส่ได้ 2 ช่องแรมนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ SSD เนี่ย ขอเช็คสักครู่นะครับ SSD แบบ NVMe นะครับ M.2 จะมีความแรงกว่าตัว SATA นะครับ แล้วก็ CPU เนี่ย Ryzen 7 8 Core 16 Thread นะครับ เหมาะกับการตัดต่อวิดีโอที่สุดแล้วนะครับ core เยอะ thread เยอะนะครับผมก็ตัดต่อได้ลื่นๆนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดจอในตัวด้วยนะครับ เป็นการ์ดจอ AMD Radeon 680 เล่นเกมได้ตัดต่อ 3D ได้ เชื่อมต่อให้สู่ 3 หน้าจอเลยนะครับ แล้วก็แรมอัปเกรดได้สูงสุด 64 กิกนะครับ ก็คือแรงเร็วแรงที่สุดแล้วในตรงนี้นะครับผมราคาก็แรงด้วยนะครับ อยู่ที่ 16,490 บาทครับตัวนี้ แต่ว่าแนะนำว่าซื้อช่วงโปรจะคุ้มมากครับ เพราะว่า บนแอปส้มแอปฟ้าจะมีคูปองใหญ่ก็คือคูปองซื้อครบ 10,000 ลบ 2,000 เนี่ยทำให้ราคามันถูกลงนะครับ แล้วก็มีคูปองร้านช่วยนะครับ flash sale อีกนะครับ ก็ช่วงโปรเนี่ยเหลือประมาณอยู่ที่ 12,000 11,000ต้นๆก็มีนะครับผมก็ลดเยอะมากนะครับตัวนี้ Soyo S2 Pro เป็นตัวท็อปนะครับ ก็ใครต้องการคอมจิ๋วราคาประหยัดอ่ะหมื่นต้นๆ ได้ Ryzen 7นะนี่ได้ Ryzen 7 รหัส SH โหแรงนะครับ แล้วก็ได้ SSD 1 TB ได้แรม 16 กิกเนี่ย แนะนำนะตัวนี้คุ้มมาก ๆ ครับผม ที่อื่นเนี่ย ซื้อโน้ตบุ๊กเนี่ยแรมสเปคเนี้ยอาจจะประมาณ2-3หมื่นแล้วนะ แต่ Soyo เนี่ยราคาหมื่นต้นๆนะครับ ช่วงโปรโมชั่นก็อยากให้ลองเปิดใจลองใช้งานดูครับกับ Soyo S2 Pro ครับ ตัวท็อปเลยครับตัวนี้ขอบคุณครับ ครับผมกลับมาครับผมกลับสรุปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยก็อยากให้เพื่อนเนี่ยลองพิจารณาดูนะครับ ตามความเหมาะสมตามการใช้งานนะครับ ใครต้องการใช้แค่พิมพ์งานเอกสาร หรือว่าเปิดหนังดูหนังฟังเพลงก็นี่ตัวนี้ ครับเป็น B1 Pro กับตัว Soyo M3 Air เนี่ยพิมพ์งานดูหนังเอกสารทั่วๆไปทำรายงานส่งอาจารย์ตัวนี้เหมาะเหมาะมากๆครับ ราคาถูกด้วยไม่เกิน 4,000 ทั้งคู่นะครับผมส่วนใครต้องการไปตัดต่อเบื้องต้นอ่ะส่วนใครต้องการคอมพิวเตอร์ไปทำงานพวกตัดต่อเบื้องต้น เป็นร้านค้าตัดรูปภาพทำรูปภาพขายเนี่ยอันนี้ครับเหมาะกับตัว B3 นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยอัปเกรดได้หลายอย่างนะครับเพิ่มแรมก็ได้ SSD ก็ได้ HDD ก็ได้ทำให้มีความจุเยอะกว่าคนอื่นเขาเลยนะครับผมแล้วก็ ยังราคาประหยัดด้วยนะครับทำงานเบื้องต้นไหวชิวเลยนะครับทำ Photoshop PS หรือว่าทำรูปภาพจาก Canva เนี่ยตัวนี้เหมาะมากๆ ลื่นมากๆนะครับผมส่วนใครต้องการทำวิดีโอ วิดีโอยาวทำ YouTube เนี่ยตัวนี้ครับ Soyo M2 Plus กับ B4 ตัวนี้จะทำงานด้านวิดีโอทำงานด้านตัดต่อดีกว่า เพราะว่า ตัวเขาเนี่ย CPU เร็วกว่านะครับผม ส่วนใครต้องการเอาไปเล่นเกมเลยอะเป็น hardcore user เอาไปเล่นเกมเอาไปทำนู่นนั่นนี่หนักๆทำวิดีโอหนักๆตัวนี้ครับ Soyo S2 Pro เล่นเกมได้ ตัดต่อได้ไวพอร์ตเยอะ เชื่อมต่อเยอะ นะครับผมก็ลองดูตามการใช้งานนะครับแล้วก็แนะนำนะครับผมสำหรับใครต้องการสั่งซื้อเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ผ่านลิงก์ description นะครับผมก็จะเป็นร้านของเองเลยนะครับ เป็นร้าน Sucseed Shop นะครับมีประกันในไทยทุกชิ้น มีช่างดูแล แล้วก็มีการบริการหลังการขายครบวงจรนะครับ มีปัญหาเรื่องซอฟต์แวร์เรื่องต่างๆเนี่ยก็สามารถทักมาถามได้ นะครับผมแล้วก็ส่งจากไทยรับประกันในไทยนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรนะครับผมสินค้าพวกนี้ไม่สามารถซ่อมร้านตู้ได้นะ เพราะว่าอะไรไม่มีบางตัวเนี่ยเอาไปซ่อมร้านตู้ บางคนไปซ่อมร้านตู้เนี่ยก็ ตู้ซ่อมไม่ได้เพราะว่าไม่มีอะไรนะครับ ผมแต่ร้านมีอะไรนะครับ ผมสามารถส่งมาซ่อมที่ร้านได้แม้แต่จะหมดประกันแล้วก็ยังสามารถซ่อมได้นะครับ เรามีอะไรตลอดนะครับผมมีอะไร spare ไว้เมื่อขายหมดด้วยนะครับ ก็ส่งมาซ่อมได้ นะครับ รับประกัน 1 ปีจริงๆนะแล้วก็หากเครื่องปัญหา 7 วันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ หากสินค้ามีปัญหาใน 7 วันนะครับ ผมใครที่ซื้อไปแล้วเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าเนี่ยอย่าเพิ่งทำคืนนะครับ เก็บไว้ก่อนส่งมาเปลี่ยนนะครับอย่าเพิ่งทำคืนนะครับ บางคนได้ไปทำคืนเลยเนี่ยโอ้โหเสียใจเลยนะครับ บางทีมันสามารถเปลี่ยนเครื่องได้นะครับ ก็คุยกันก่อนนะครับ ผมก่อนจะทำคืนเนาะก็ ท้ายขอฝากร้าน Sucseed Shop ไว้ด้วยนะครับ ผมฝากกด Subscribe นะครับคอมเมนต์ พูดคุยกันได้ว่าพี่ราคามันโน่นนี่นั่นไหมต้องการดูรุ่นนี้ เปิดให้ดูหน่อยเล่นเกมโชว์หน่อยพิมพ์มาเลยนะครับเพื่อเป็นไอเดียในการทำคลิปต่อๆไปเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยรู้จักแบรนด์เรามากยิ่งขึ้นนะครับก็อยากจะฝากไว้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมติดตามดูนะครับก็ วันนี้ครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย